หยุดหยุด
นั่นแหละจ้า และลำดับต่อไปคือภารกิจที่รอคุณอยู่สองภารกิจ ภารกิจแรกก็จะเปิดตรงเครื่องเล่นต่อไป
ครับ
นะคะและภารกิจนี้เตรียมรับได้เลย
ครับ
เราจะให้สาวสวยคนนี้ไปส่งแก่ท่าน
จบสิไม่ต้องเปลืองมือเลยเดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
พอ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 อ่ะงั้นมาฟังค่ะด่านที่สองนะคะบอกว่ารักแท้ต้องพิสูจน์ด้วย
เรื่องจริงรักแท้ต้องพิสูจน์ด้วย
ปวดกระบาลจริง รักแท้ต้องพิสูจน์ด้วยระยะทางอยากรู้ว่าพนักงานของเรานะคะจะมีความรักให้กันมากขึ้นแค่ไหน
ครับ
ลองพิสูจน์จากด่านนี้ให้ดูหน่อยเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย
แต่เรื่องก็ว่าดีนะคะจะได้รู้ว่าใครรักเราด้วยนะคะ
ใครจะรักแกโคถึกนึกคึกยามดึกนี่มันนั่งน่ากลัวเหลือเกินนะแกเนี่ยฮะ
นี่คะ
ไม่มีใครรักแกหรอกเยลิ่งโคถึก มาพิสูจน์พิสูจน์รักแล้วกันตอนนี้รักแท้ผมอยู่ที่
ไปพิสูจน์ come back มานี่
ขอไปด้วย
มานี่ค่ะมานี่เลย
ไอ้ลังอะไรครับรู้มึงคิดอะไรไอ้ลัง
เอาล่ะเอาล่ะไม่การไม่การเสียเวลาเนาะงั้นเราไปอีกด่านนึงไป พร้อมกันหนึ่งสองสามไปค่ะ
กิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรม
ครับผม
เป็นคืออะไรคือจักรยานชาวเขานั่นเองไม่มีมอเตอร์ไม่ต้องปั่นนะคะเพียงแค่ประคองบีบเบรกสังเกตมองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงเนี่ยเราระยะทางถึงเขาต้องขับด้วยความระมัดระวังและเราก็เลยมีหมวกกันน็อกรอไว้เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเอง
หมวกกันน็อกไม่มีมีหมวกกันใจผมจะกระเด็นไปหาคนอื่นหรือเปล่าครับ
พอได้แล้วค่ะเพราะว่าอีกภารกิจหนึ่งค่ะมันอยู่ที่นี่
ว่ามา
ยังไม่หมดกับอีกแค่ลื่นลงเขาอ่ะไม่สนุกหรอก
เออ
ให้จับเป็นคู่
ได้ครับ
ไม่ไม่เกี่ยว
จะได้ไปเป็นคู่ไม่แยกจากกันถึงจะผ่านด่านไปได้
เรื่องคู่เนี่ย คือเรื่องคู่กับเพื่อนอยู่แล้วว่าคุณจะดูแลคุณเพื่อนไปทั้งชีวิตเลย
ครับผม
เออจะดีนะคะเพราะว่าเพื่อนดูแลตัวเองได้
พอเดี๋ยวเบี้ยเลิกฝันได้แล้วนี่น้องเพื่อนอยู่กับเจ๊เนี่ยสบายใจปลอดภัยสุดแล้ว
พูดยังไงวะ
ดีค่ะ ในเมื่อคุณแม่ไปกับคุณเพื่อน ส่วนเอรี่เนี่ยก็จะรับหน้าที่ดูแลคุณจอยนะคะวันนี้
ใช่ อ้าวอ้าว
ดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ
ครับ คู่นี้น่ากลัวสุดนะ
ในเมื่อเราพร้อม
เพราะว่าเอลี่เป็นคนขับส่งเอกสาร
พร้อมไหม
เชี่ยวชาญ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมต้องพยายามยังไง
ไปเลยค่ะ
ไปเลยนะ
ไปเลยค่ะคุณ
ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะในเมื่อทุกคนไม่จับคู่เราไปคู่
ถูกต้อง
แล้วเราจะมาสอนการปฏิบัติกันว่าจะขี่หรือขับขี่รูทนี้ไปได้อย่างไรไปเชิญค่ะ
รูทนี้ เอามาจะดีนะ
ให้ดูให้จับไว้เพราะเดี๋ยวจะร่วงไปอาจับจักรยานไว้ก่อนนะคะ
มาจับที่ใจผมด้วยนะฮะ
โอ้โหค่ะหลักการนะคะก็คือเป็นเหมือนจักรยานง่ายๆเลยอันนี้คือแฮนด์นะคะเวลาไปไหนเราจะมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าให้โยกซ้ายโยกขวาคอยหลบสิ่งกีดขวางและอย่าลืมที่ทฤษฎีไว้บีบไปพร้อมๆกัน
ครับ อ๋อ อ๋อ
นั่นคือบีบเบรกต้องประคองเบรกตลอดที่บีบเบรกเพราะว่าเราไม่มีมอเตอร์ไม่ต้องปั่นแต่ลงไปข้างล่างเราลงเขาแบบหลักการของจักรยานของชาวเขาเผ่าแมวนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
และเมื่อระยะทางมันจะมีอยู่ช่วงโค้งหนึ่งที่มันเป็นเรียบนะคะก็ให้โยกซ้ายโยกขวาเพื่อเร่งความเร็วนั่นเองค่ะพยายามโชคดีพร้อมไหมคะ
ครับ ผมจะสรุปให้ทุกคนฟังนะครับดูทุกคนจะดูไม่ค่อยเข้าใจนะครับหลักการรถคันนี้เลยคือ ยกซ้ายยกซ้ายยกขวาบีบบีบบีบทั้งคนท่องครับทำตามครับยกซ้ายยกขวาบีบบีบบีบยกซ้ายยกขวาบีบบีบบีบ พอทางตรงให้ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาพอเจอปุ๊บบีบบีบบีบครับผม
แล้วจะดูว่าแกแหกโค้งแรกเนี่ยเดี๋ยวคอยดู
จะปลอดภัยนะครับทุกคน
ไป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  ทั้งหมด รักแถวเจ้า ทั้งหมดแถวต้องแบบ
ยินดี ด้วย
ใจเย็นโอ้ย
ที่
เจ๊ฮะเจ๊เจ๊ความมือก่อนฮะเจ๊
โอเคค่ะ
ก็ยินดีด้วยที่ทุกคนผ่านทุกภารกิจมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือภารกิจสุดท้ายที่คนจะปฏิบัติกัน ใครจะเป็นผู้รับภารกิจ
ผมครับ
นะคะ
อย่าลืมปืนฮะอย่าลืมปืน จะได้มี
กัน
และกัน
อ่า
อ่าเรียบร้อยขอบคุณครับเอาละครับทุกคนครับโปรดทราบนะครับผมจะอ่านตามนี้เลยนะครับ
ครับผม
ทุกคนโปรดฟังนะครับด่านนี้เป็นด่านที่สามเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับให้แบ่งเป็นสองข้างข้างละสี่คนนะครับกติกามีอยู่ว่ายิงกันให้เละไปข้างหนึ่งใครเละที่สุดฝ่ายนั้นชนะครับงานนี้ต้องมีการเละกันมั่งครับผม
สี่คนใช่ไหมครับลุงหือ
ใช่
ก็เอาแบ่งแบบแฟร์ๆแบ่งแบบแมนๆเลย
ว่าไปพวก
ก็ผู้ชายอย่างเราเนี่ยเราจะแบ่งแบบถูกต้อง
ครับ
ก็จะมีผม
ครับ
มีหมาดครับแล้วก็มีพิวแล้วก็มีลุงหือครับ
ครับผม
ข้างเดียวกันครับ
เป็นการแบ่งที่แฟร์มาก
สุดๆแล้ว
ปล่อยผู้หญิงอยู่ด้วยกันหมดเราผู้ชายอยู่ด้วยกันถูกต้องครับ
ครับพี่
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
เออ
พี่ว่านะเดี๋ยวเรามารวมหัวกันนี้ พิว เอ็งอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม อดีตเราเคยเป็นอริกันนะแต่ปัจจุบันมันสำคัญกว่าเราจะปล่อยให้ฝรั่งเนี่ยมาเก่งกว่าคนไทยอย่างเราไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถูกต้อง
คุยอะไรกันนะครับ
อะไรเสือกที่อะไรเริ่มเลยพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
แบ่งฝั่งครับ
ไปดิไปดิอ้าวไปดิใครอยู่ใครไปดิไปดิไป
Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's how we live in my
เฮ้ยไปเลย อุบิเหตุอุบิเหตุ
ไอ้จอน
ไอ้จอนไอ้จอนดักจอน
อะไรบ้างวะจอน
เป็นอะไรไหมครับคุณจอน
ขา
แล้วเฮ้ยพาไปแล้ว
สามแผลเดิมเตี้ยถือ
Baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together.
ลุงหามาดูหน่อยดิ
จอน
ข้ารู้สึกผิดเหลือเกิน
ว้าย นี่นี่ขนาดเราเล่นแค่ไม่มีลูกกระสุนนะครับแบบไม่มีลูกกระสุนนะครับเรายังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยการเล่นบีบีกันนะครับผมจะบอกให้ว่าเราต้องใส่เสื้อเกราะครับเราต้องใส่หมวกครับป้องกันมีหน้ากงหน้ากากพร้อมนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยซ้อม acting เพราะว่าผมเนี่ยมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับอะไรครับของคาร์บอยอะไรเงี้ยครับผมคุยกับเจ๊เป๊ะไว้ก็เลยอยากให้ซ้อม acting อยากให้ดูว่ามุมถ่ายมุมอะไรอย่างนี้ครับผม แต่ว่า
จะได้เรื่องเลย
นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกผิดจริงๆนะฮะจอห์นครับเอ่ออรุโตเซอร์
ขอโทษก็พอมั้ง
ผมขอโทษจอห์นด้วยนะฮะที่ไปขัดขาจอห์นนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจยิงควายตุ้นเนี่ยแหละครับไอ้ตุ้นเนี่ยไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงนั่นแหละไอ้บ้าเอ้ยตัวก็ใหญ่ไล่ยิงนั่นแหละเขาก็กลัวไง
ตั้งใจเถอะแหม
ขอโทษจอห์นเลย
ขอโทษนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตกจังเลย
ไหวไหมคะคุณจรเดี๋ยวพวกเราพาไปหาหมอไหมคะ เพราะว่าคุณจรเองเนี่ยก็มีสิทธิ์รักษาของประกันสังคมอยู่แล้วอะค่ะ
ผมเพิ่งทำงานที่ไทยได้แค่สี่เดือนเองนะครับทีเนี้ยประกันสังคมเขาให้สิทธิคุ้มครองผมแล้วครับ
โอ้ยสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณจรเนี่ยจ่ายเงินสมทบครบแล้ว สี่ เดือน แล้วก็เพื่อนให้บัตรรับรองสิทธิ์ไปแล้วไงคะ เนี่ยคุณจรใช้สิทธิ์รักษาจากประกันสังคมได้ง่ายๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคุณจรค่ะ คุณจรก็สามารถดูได้เลยนะคะ คือวันที่เริ่มใช้บัตรเนี่ยนะคะ ว่าเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ และอย่างคุณจรเนี่ยนะคะ ในกรณีที่เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาหรือกรณีฉุกเฉินเนี่ยนะคะ ก็สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลตามบัตรรักษาสิทธิ์ได้เลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
บักจอนบักจอน บักจอนไม่ต้องเป็นกังวลแม้แต่เรื่องเดียว เพราะถ้าบักจอนเนี่ยต้องไปนอนรักษาที่โรงพยาบาลเกิน สามสิบ วัน ทางประกันสังคมจะมีการมีเงินช่วยเหลือให้ เขาเรียกว่าเงินทดแทนการขาดรายได้เข้าใจป่ะ
นี่ดีนะเนี่ย แกไม่เดินทางนู้นเดินไปทางนู้นเลยข้างเขาหักแล้ว
แล้วผมยังมารู้มาอีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวหรือต่างชาติ ถ้าเข้ามาทำงานในเมืองไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว มีสิทธิ์เท่าคนไทยทุกคนครับ
จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมเนี่ยก็ไปทำงานมาหลายที่เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าที่ไทยเนี่ยถือว่า friendly มากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วก็ต้องบอกว่าที่เราไปเที่ยวกันมาเนี่ยทริปนี้เนี่ยต้องบอกว่าสนุกมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย
So funny โอเค
คุณจรคะว่าแต่คุณจรจะกลับไปต่างประเทศไปเยี่ยมญาติเมื่อไหร่คะไปเยี่ยมอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องไปยุ่งกับบ้านเขาได้ไหม
เลยไม่รอดเลย
อาทิตย์หน้าผมก็กลับไปแล้วก็ไปแค่สองอาทิตย์แล้วก็กลับมาคุยงานที่ไทยเหมือนเดิมครับแล้วก็แต่ผมสงสัยอย่างหนึงครับว่าระหว่างที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยบาดเจ็บขึ้นมาหรือว่าเป็นไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ย ผมสามารถใช้สิทธิ์ของประกันสังคมได้อยู่ไหมครับ
ลูกน้องข้ามา
บักจอนบักจอนดีนะเกิดเป็นฝรั่งไปได้หลายประเทศ นี่ทั้งอาเซียนนะ ยุโรป หรือนี่ทั่วโลกเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ผมก็ไปหมดเลยครับทำไมครับพี่ก็มีฉาผมนะครับ
ว้าว
เมื่อกี้ถามค้างไว้เนาะเกี่ยวกับ
ครับ
การใช้สิทธิประกันสังคมเวลาไปต่างประเทศใช่ไหมคะสิทธิประกันสังคมก็ยังคุ้มครองอยู่ค่ะ เวลาที่คุณจรเนี่ยไปรับการรักษาที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ก็แค่นำใบรับเงินแล้วก็ใบรับรองแพทย์เนี่ยกลับมาประเทศไทยด้วยอะค่ะ
เอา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 อย่างนี้สิบักจรเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศชาติใช่ไหมครับผม ดังนั้นเนี่ยเอกสารเนี่ยก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนทำไงอย่างเงี้ย
ทำไมเรื่องอื่นรู้อะคะแล้วทำไมเรื่องนี้ทำไมไม่รู้อะคะ ง่ายๆเองค่ะ ก็แค่เอาเอกสารเนี่ยไปแปลเป็นไทยนะคะ ที่กงสุลหรือว่าสถานทูตไทยที่ประจำประเทศนั้นเลยค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเราแปลที่ประเทศไทยได้เลยครับ
อ่ะ
จ้างเขาแปลหรือว่าไง
อันนี้อันนี้อันนี้เจรู้ดีเจรู้ดีคือว่าเพื่อนเจเนี่ยนะไปทำมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากเราก็แค่เอาเอกสารเนี่ยนะ ไปที่สถานทูตของประเทศนั้นๆใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็จะแปลภาษาให้เรียบร้อยเลย แต่ที่สำคัญนะ เอกสารเนี่ยต้องมีเซ็นรับรองแล้วก็มีตราประทับของสถานทูตนั้นๆด้วยค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ พอเอกสารครบแล้วเนี่ย ก็แนบ work permit แล้วก็พาสปอร์ตไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปยื่นเรื่องเบิกเงินจากสำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะ หรือจะฝากเพื่อนไปก็ได้นะคะคุณจร
ลดมากเลยนะคะ ประกันสังคมเนี่ยเขายังดูแลไปถึงต่างประเทศเลยนะคะเนี่ยดูแลครอบคลุมมากเลย
ดีมากเลยนะครับผมว่านะ
บักจอนบักจอน
อีกแล้ว
เจ้าจงไปซะแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เพราะว่าที่นี่ไม่มีคนคิดถึงเจ้า แล้วก็ไม่มีใครรอเจ้าด้วยนะครับเชิญ
ไอเตี้ยไอเตี้ยนี่ ถามหน่อยเถอะตกลงนี่แกกับจอนนี่ยังไงกันนะฮะ ตอนแรกก็เป็นคู่กัดกันกัดกันได้กัดกันดีไปไปมาๆนี่ไปงอนเขาแล้วอะไรยังไงเนี่ยเคลียร์ตกลงเป็นคู่กัดคู่งอนคู่รักหรือคู่จิ้นหรืออะไรเนี่ยฮะงงไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
นี่ว่าแต่นะคะที่เรามาเนี่ย ไม่ว่าจะแข่งแพ้หรือชนะเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือเขาจะเก็บเงินในการเที่ยวหรือเปล่า
เออว่ะ
เจ๊เป๊ะเขาจะมาเรียกเก็บในเรื่องของการค่าเที่ยวทีหลังนะคะ
อืม
ยังไงคะ
ลุกขึ้นมา
ปั๊บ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 เรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีใครตอบได้หรอกไอ้ผมมาในวันนี้เนี่ยผมไม่บอกผมบอกคนจาก
ไม่จ่าย
เหมือนจะจ่ายเนาะ
จิชะจิชะอันตัวเรามีนามชื่อว่าหมักตึงตึงตึงป๊อกจะเปิดแถลงการให้ทุกคนนั้นเข้าใจ ตึงป๊อกตึงป๊อกตึงป๊อกตึงตึงป๊อกอยากจะบอก และแจ้งแถลงไข ให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับการเที่ยวครั้งนี้ เรามาด้วยทีม เรามาด้วยทีมสามัคคี